เต้นมากเลยครับผมวันนี้นะฮะก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆที่พี่ชายได้ให้โอกาสนะครับกับกิจกรรมได้ วันนี้พวกเราคนรักแม่ทุกคนนะมาร่วมร้องเพลงของแม่ ส่วนใหญ่วันนี้ที่จะเลือกเพลงมากันก็จะเป็นเพลงที่ เป็นเพลงที่ไม่มีคนหยิบไปร้องนะฮะก็เลยอยากเอาเพลงเก่าๆมามามาถ่ายทอดนะครับให้กับทุกคนได้ได้ฟังทุกคนที่รักแม่ได้ฟังวันนี้จบไปกับผลงานเพลงแรกเป็นผลงานเพลงที่รู้สึกว่าเป็นเพลงที่ยิ่งใหญ่มากสำหรับผมที่ได้รับโจทย์วันนี้นะครับกับก็สยามเมืองยิ้มเป็นเพลงที่ ใครๆก็รู้จักนะครับแล้วก็เป็นเพลงผมเชื่อว่าคนไทยฟังเพลงนี้ก็ คงจะมีความสุขนะครับ ตื่นเต้นครับวันนี้ไม่ได้มาคนเดียวครับพี่สาวผมยังอยู่ครับมีอีกหนึ่งผลงานเพลงที่จะอยากจะนำมาฝากต้องขออนุญาตเชิญพี่สาว หรือครูของผมท่านนี้ครับขึ้นมายืนข้างๆเพื่อคอยเขกกระบาลผมครับ <laughs> สวัสดีครับพี่ไก่ครับ
แม้ เรียกว่ายังอยู่นี่สะเตือนใจมากเลย
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ยังไม่กราบเออ
ไม่ต้องบอกว่า ทุกคนอาจจะบอกว่าเอ้ยสนิทกันได้ยังไงต้องบอกว่ากับตรีเนี่ย ถ้าจะเปรียบเหมือนหลานเลยนะเพราะอายุตรีก็เท่ากับน้องเพนนั่นแหละแล้วก็แต่ว่ามาเจอเจอตรีได้เนี่ยด้วยความที่ว่าเขามันเหมือนจิตเขาเรียกอะไรดวงมันสมพงษ์และสัมพันธ์กัน
ผมผมมีเรื่องหนึ่งที่อยากจะถามแม่เพิ่งเกิดเกิดที่ชัยนาทใช่ไหมครับ
ว่า ใช่จ้ะ
บ้าน
อำเภอหันคา
ชื่อบ้านบ้านอะไรครับ
เออ
ในในประวัติ
ต้องไปเรียกแม่กลับมาถาม
เขียนว่าบ้านบ้านหนองนกเขาในในในประวัติที่ที่เล่าตอนที่งาน
บ้านหนองหัวคน
อ้าวแล้วในนั้นบอกบ้านหนองนกเขา
บ้านหนอง บ้านหนองหัวคน
น้องหงอหัวคนโอเคตกใจเลยได้ยินว่าหนองนกเขา
หนองหัวคนหนองหัวคน คือหนึ่งหนึ่งถึงห้าเนี่ยอยู่ชัยนาทและหลังจากนั้นก็ก็ก็เรียไล่ใบทางอะนะพี่ก็เป็นคนกาญจนบุรี
นะ อ่าใช่ครับ อ่า
มีเจ้าองค์คนเดียวที่เป็นคนสุพรรณ
ไม่แต่หนูเป็นคนทุกที่นะ
และต่อยเลยเราจะซึ้งซะหน่อยนะนะ
<laughs> โอเคครับ
ก็มีความรู้สึกว่าเออกับตรีเนี่ย โห
ครับ
เราเห็นการเจริญเติบโตของเขามาตั้งแต่เขาไม่มีอะไรเลยอะแล้วก็พอเขาไปไปประกวดแล้วทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเขามาเล่าให้ฟังเนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่พี่พึ่งเขาบันดาลให้แล้วก็ทุกปีเวลามีงานอะไรกันต่างๆเนี่ยเกี่ยวกับพี่พึ่งนะ ตรีอยู่ที่ไหนงานนี้จริงๆไม่มีตรีนะ
ใช่
ไม่มี
ไม่มีแต่
ไม่มีแล้วก็เขาไม่ยอมเขาบอกว่าไม่ได้เพราะว่า
ขอ
หนูต้องได้มาร้องเพลงวันนี้คือคือคนบ้านนอกอาจจะเรียกตัวเองว่าหนูแล้วก็มีความรู้สึกว่าทำไมหนูไม่มีสิทธิ์ที่จะมาร้องให้กับแม่กับงานงานตรงนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยคือแบบพี่โอ่งก็มาอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็มาแบบ
เออต้องได้มา ใช่
เอ้ยเราก็เกรงใจ
ขอสักนิดนึงได้ไหมอะไรเงี้ย
ก็เกรงใจแต่บอกว่าแต่อย่างที่บอก
ไม่ สำหรับงานแม่อย่าใช้คำว่าเกรงใจครับ สำหรับงานแม่นะครับอย่าใช้คำว่าเกรงใจกับตีใช้คำ
<laughs> วันที่สิบสองวันที่สิบสองเราก็เจอเจอกันที่วัดทับกระดานนะก็อย่างที่บอกว่าวันนี้ผิดพลาดอะไรไปก็วันนี้ก็มายืนเป็นกำลังใจให้เพราะว่า
ที่ใช่ครับ คือวันนี้มันเป็นสถานการณ์สดไงครับแล้วเพลงต่อไปเนี่ยเป็นเพลงที่เป็นโจทย์ที่พี่ชายผมอ่ะอยากให้ผมร้อง
ไม่ต้องบอกว่าเพลงนี้ตรีต้องไปร้องให้แม่นๆนะเพราะว่าเพลงนี้
สัญญา
พี่พึ่งอ่ะ ชอบร้องชอบมากแล้วพี่ก็ชอบมาก
เนี่ยกดดันน้องเข้าไปอีก
<laughs> ไม่แล้วเคยเคยเคยไปหลังอันนี้มีเรื่องเล่าไงว่า
แล้วเพลงที่แม่ชอบแม่ยิ่งจะร้องดีมากไง
ใช่มีเรื่องเล่าคือพี่พึ่งหนูชอบเพลงนี้มากเลยพี่พึ่งตะโกนไปหลังเวทีหนูขอสั่งรักฝากนาวได้ไหมพี่พึ่งหันมามองว่าอ่ะอ่ะสั่งสั่งขอเพลงสั่งรักฝากนาวหน่อยคนข้างหลังก็ขอมา
อืม
คือพี่ขอไงคือแล้วมันเพลงที่แบบว่า พี่พึ่งร้องเพราะมากแล้วก็อยากให้ตรีเป็นผู้นำส่งสารเพลงนี้อย่าพึ่งอย่าพึ่งถอดใจ
พอจริงเพลงนี้เพราะมาก
เดี๋ยวเราวันนี้เราอาจจะเพราะด้วยจิตใจของเราอาจจะผิดบ้าง
ใช่ครับวันนี้อาจจะไม่ได้สมบูรณ์แต่เราจะตั้งใจ
เพราะว่าเราไลฟ์สดไงเราก็มีพลาดได้
ใช่ใช่ สถานการณ์สดมันก็คือสดนั่นแหละ <laughs> นะครับอาจจะมีผิดพลาดบ้างเพราะฉะนั้นแล้วออกตัวไว้ก่อนเลยเพลงนี้นะครับแต่จะตั้งใจทำให้เต็มที่และดีที่สุดสำหรับผลงานเพลงนี้
ใช่ มันอยู่ที่ใจมันอยู่ที่ใจ อ่ะงั้นก็ทุกคนก็ต้องปรบมือแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับน้องชายด้วยนะคะตรีชัยณรงค์กับเองสั่งรักฝากดาว
ครับ ขอ คอยโยนห่วงยางให้ช่วยน้องด้วยนะ
<laughs>
ทำไม เดือนข้างแรม ถึงแรม ลา ทำไม เล่า เล่าดา รา ไม่รักเงา ทำไม ดาวพราวแพรว แวว ไม่เศร้า ทำไม เราขาดเขา เออ นั่งเหงา ใจ คิดถึงกู คิดถึงกู ที่อยู่อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ไกล เธอไปแล้วสามสิบปีครึ่งเอาไม่ใช่
ยังไม่ไป โอ้ คิดถึงคิดถึงหนูไหม
คิดถึงมากส่วน
ส่วนหน คิดถึงแม่เหลือใจ จะสั่งฝากใคร ก็กลัวไม่ถึง เลยสั่งรัก ฝากดาว ดาวดวงหนึ่ง ว่ามีใคร ไปคะนึง เออคิดถึง แม่ เลยสั่งรัก ฝากดาว ดาว ดวงหนึ่ง ว่ามีใคร ไปคะนึง เออ เออหนูคิดถึงแม่
ที่สุดอะ
ขอบคุณครับ
ที่สุดแล้วก็รับรู้ได้ว่าพี่พึ่งรับรู้ในสิ่งที่ตรีพยายามทำให้อยู่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้ำน้ำตารื้นเลย
สวัสดีค่ะ
น้ำตารื้นเลยอะ
เกือบไหลเหมือนกันพี่แต่ว่าอยากทำให้สมบูรณ์อยากทำให้เพลงนี้สมบูรณ์ก็เลย
อ๋อสุดยอด สุดยอดมากนะครับ น้องออมพูดก่อนพี่ท็อปพูดไม่ไหวเมื่อกี้นี้
เพราะตอนนี้ทุกคนกำลังตื้นตันมากผมก็ถือว่าสุดยอดมากนะคะ แล้วก็ได้เห็นการแบบว่าร้องเพลงด้วยกันนี่ก็รู้สึกดูแล้วก็ประทับใจ
คือจริงๆอะปกติก็จะแบบว่าไปเจอน้องแล้วก็แบบว่าไปทานข้าวแล้วก็ร้องไลฟ์กันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆเพลงนี้เป็นเพลงที่อย่างที่บอกกับพี่ท็อปชอบแต่ว่าไม่มีใครรู้ว่าจริงๆพี่พึ่งอะชอบชอบเพลงนี้มากมันออกเป็นไทยเดิมแล้วก็
ค่ะ
คือมันมีความรู้สึกว่าเราเราเราคิดถึงใครสักคนอะไรอย่างเงี้ยแล้วแล้วเมื่อกี้
ค่ะ
มันไม่ได้อวยนะแต่เราเข้าใจความรู้สึกของตรีตัวสั่นมากแล้วแบบสิ่งที่เขาพยายามถ่ายทอดอยู่มันอาจจะผิดเนื้อมันอาจจะผิดอะไรทุกอย่างมันอาจจะไม่ได้ตรงโน้ตเป๊ะแต่ทุกสิ่งที่สื่อออกมาในสิ่งที่ตรีเขาเราเรารู้สึกว่าเราเป็นน้องเรารับรู้ได้ว่ามันเป็นความจริงใจมากๆ
มันคือใจ ค่ะ
คือ
ค่ะ
ค่ะ
อย่างเนื้อที่มันผิดว่ามีใครจากเนื้อมันเดิมมันเป็นว่าดวงใจ
ว่ามีใครไฟคะนึง
คือมีคนนี้ไงครับแล้วก็ทุกๆคนที่มาในวันนี้
ไทย
ใช่
คิดถึงคนบนฟ้าอยู่
ใช่ค่ะทุกคนนะอยู่ตอนนี้นะคะแล้วก็อย่างที่บอกว่าเสียดายว่าปีนี้เอ่อจริงๆแล้วอยากให้ยืนอยู่คู่กันคู่กับตรีนี่คืออยากให้น้องเพชรยืนอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ
ถูกต้อง
ค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอ่ออีกงานสิบสามปีก็ได้อยู่ได้อยู่ด้วยกันเนาะในงานคอนเสิร์ตของแกรมมี่นะแต่ว่าถ้าปีหน้าล้อมวงมัน
ใช่ครับ
ยังจะบอกว่าอยากถ่ายทอด
ครับ
ปีหน้าไม่แน่นะคะเดี๋ยวจะไปกล่อมหลานมาร้องให้นะคะ
เราก็จะได้เห็น
โอ้
จะมายืนคู่ร้องกับตรีและอยากให้รู้ว่า
น้องเพชรตรงนี้
จริงๆแล้วตรีกับน้องเพชรอายุเท่าๆกันเท่าๆกันฉะนั้นแล้วอยากให้เห็นลูกทั้งสองคนแบบลูกทั้งแบบในไส้และเป็นลูกบุญธรรมเนี่ยอยากให้เห็นทุกคนอยากให้เห็นทั้งสองคนเนี่ยได้ทำอะไรเกี่ยวกับพี่พึ่งบ้างแล้ว
โอ้
ค่ะ
ทั้งสองคนจริงมีความรักให้กับพี่พึ่งได้ไม่ต่างกันเลยเพียงแต่ว่าการแสดงออกของน้องเพชรอาจจะแบบนิ่งๆเงียบๆไม่ได้มีไม่ได้แบบเออให้ใครได้เห็นมากแต่น้องตรีเนี่ยเขาทุกคนจะทราบว่าตรีเนี่ยผ่านอะไรมาบ้างแล้วกว่าจะอยู่ในจุดที่ตรีชัยณรงค์แกรมมี่โกลด์เนี่ย
ค่ะ
มันเป็นแรงผลักดันมาจากพี่พึ่งทั้งนั้นฉะนั้นแล้วมันจะชัดเจนกว่าน้องเพชรเยอะแต่ว่าถ้าปีหน้าล้อมวงมันยังยืนยันว่าล้อมวงมันและคนลูกทุ่งยังยืนยันว่าจะทำครบรอบสามสิบเอ็ดปีอยู่จะพยายามเอาน้องเพชรมายืนคู่กับน้องตรีให้ได้ค่ะ
เนาะเราก็หวังว่าจะได้เห็นภาพนั้นค่ะ
และเราก็สัญญาว่าในปีหน้าเราจะดำเนินการต่อไปครับ
ใช่
ใช่ค่ะ
นะขอบคุณตรีขอบคุณไก่มากๆวันนี้มาทำให้เวทีนี้สวยงามจริงๆ
ขอบคุณค่ะ
เรามีของฝากด้วย
ด้วยโชว์พิเศษอ๋อเหลือยังไงฮะ
แล้วมีของฝาก
ใช่นี่เพราะเมื่อกี้พูดถึงน้องเพชร
ยังไงครับ
ใช่ใช่จริงๆแล้วทำเสื้อตรงเนี้ยจริงๆแล้วทำเสื้อเราก็ไม่ได้อยากทำแบบแบบเราเข้าใจอะนะคะแต่ว่าจริงแบบให้น้องให้ตรีใส่แล้วแล้ว
ใช่ ค่ะ
ตีใส่แล้วตีใส่
ก็น้องเพชรก็ใส่
อ๋อ
แล้ว
เราก็มองว่าโอเคเราไม่ได้จัดงานมาสองปีเราก็มีความรู้สึกว่าเสื้อตัวนี้เราไม่ได้มีราคาอะไรที่มันแพงมากมายแต่เรามองว่ามันเป็นค่าขนมของน้องเพชรได้แล้วตรีเนี่ย
ค่ะ
อ๋อ
เขาก็พร้อมที่ช่วยแล้วทุกคนก็พร้อมที่จะช่วยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าแฟนคลับจะช่วยไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอย่างที่บอกว่ามันเป็น
ค่ะ
มันเป็นภาพที่สวยงามและอยากให้ทุกคนแบบบางคนอาจจะไม่ได้เอาไปใส่อะ
ใช่ครับ
บางคนเอาไป
อืม
เหมือนที่ตีโพสต์ใช่
เก็บ เอาไปเก็บ
อ่าวันวันที่สิบงานทับกระดานที่กำลังจะจะเกิดขึ้นเนี่ยแล้วช่วงนี้เป็นช่วงเดือนที่กำลังรำลึกถึงแม่นะครับผม่ก็ใครที่รักแม่นะครับ
สิบสอง ใช
ครับ
เราใส่เสื้อตัวนี้กันนะฮะเราไปหากันที่หน้าเวทีได้เลยยิ่งใครใส่เสื้อตัวนี้ไปหาตีที่หน้าเวทีรักตายเลยครับ
เป็นไงแล้วเป็นไง
อ่าอ่าถ้า
แล้วทำยังไงถึงจะได้
แล้ว
เออทำยังไงอะ
เสื้อนี้คะพี่ไก่
ทำยังไงสั่งได้ที่เพจสั่งได้เดี๋ยว
ทำยังไง
คิว อาร์ code แปะไว้ที่เดี๋ยวให้ให้น้องตรีเขาโพสต์ไว้แล้วไป
ค่ะ
วางคิว
ได้ครับได้ได้ครับ
อาร์ code ให้เลยก็ได้
อ่าโอ
ได้
แล้วก็ไป
เค
เลย
ดูอ่าไปตามซื้อได้ที่วัดทับกระดานก็ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
ค่ะ
ใช่นะฮะ
ใส่กันไปให้เยอะๆนะคะในงานที่วัน
ใส่เยอะๆ
ใช่ครับ
งานทับกระดาษเนาะ
เราไปวันที่สิบสองนะครับวันที่สิบ
ครับผม
ค่ะ
สองใส่เสื้อตัวนี้ไปหากันเยอะๆนะครับผม
อ่า
อ่
นี่ออนใหญ่ละออ
ยังไง
า
นใหญ่ละ
ยังไงเดี๋ยวตรีก็ฝากไว้ในเพจของตรีชัยณรงค์ก็ไปดูกันได้ที่เพจ
ใช่ครับ
ค่ะ
แฟนเพจของเขานะครับอ่ะนะวันนี้ต้องขอขอบคุณน้องตรีแล้วก็ไก่จันจวงด้วยที่มาเป็นเคสนะครับ
ใช่ค่ะ พี่ไก่ค่ะขอบคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะ ไปพบกับศิลปินคนต่อไปครับแหมมีตรีแล้วก็ต้องไปอีกตอนหนึ่งตอนนี้เป็นตอนที่แบบว่ามาพร้อมกับพลังเสียงและแต่ละเพลงที่เธอเลือกมาต้องขอบอกว่าสุดยอดจริงๆครับตั๊กแตนชลดาเชิญครับ
ค่ะ